สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะลงหลักหน่วยล่างนะครับ เป็นสูตรระยะยาวทั้งหมด3สูตรนะครับ เดินมาประมาณ80 งวด100 งวด แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็ประมาณ60 งวดนะครับซึ่งเดินต่อเนื่องกันมา ครับ เดี๋ยวเรา ก่อนอื่นมาฟังคำเตือนก่อนนะ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เดี๋ยวเรามาดูกัน หลักหน่วยนะครับจะได้ไม่เสียเวลากัน เป็นสูตรใหม่2สูตรนะครับสูตรเก่า3สูตรที่เข้าผมเอาออกไปเอาเลือกมาใช้ แก้สูตรนี้ที่เข้าต่อเนื่องมา นานแล้ว นะครับ ส่วน80ประมาณ80งวดเดิน ซึ่งสูตรนี้ผมยกมาไว้นี่แล้วนะ จะได้เข้ามารวมกับไอ้ สูตร อื่นๆนะครับ ทั้งหมดมีอยู่3สูตรนะครับ สูตรที่1นี้ เดินมาประมาณ100ต้นๆ สูตรที่2ก็ ประมาณ60ประมาณ60วัตต์ ยังไม่เคยหลุดนะครับ ทั้ง3สูตรนี้ครับ สูตรนี้ ผมใช้มา8งวดแล้ว ผมไม่เคยลงนะ ส่วนสูตรนี้ผมใช้มา6งวดไม่เคยลง เอาไว้ดูไว้เทียบอะไรเงี้ย ถ้าเดินของเขาแบบธรรมชาติเขาแต่พอผมเอามาลงเนี่ยไม่รู้จะเดินแบบธรรมชาติหรือเปล่าไม่รู้ สูตรนี้ก็เหมือนกันนะครับสูตรนี้ก็ใช้มานานแล้วแล้วก็ที่สำคัญก็ลงในช่อง รู้สึกว่า2ครั้งหรือ3ครั้งเนี่ยจำไม่ได้นะ สูตรนี้นะ เพราะฉะนั้นทั้ง3สูตรเนี่ยประมาณการว่าเหมือนกับเป็นสูตรที่ เดินดีต่อเนื่องมา ค่อนข้างจะ ใช้ได้หน่อย ก็ลองเอามาทดสอบดูดิ ว่าจะ ทำตามนิสัยเดิมไหม เพราะว่าที่ผ่านมานิสัยเขา ก็เดินต่อเนื่องมานะ ก็ลองดูกันต่อไป ก็ลุ้นกันครับ ก่อนอื่นเดี๋ยว เรามาเริ่มสูตรกันก่อน จะได้ไม่เสียเวลาจะได้ดูว่าตัวชนของหลักหน่วยบนวันนี้ได้เลขอะไรเนาะ เริ่มจากสูตรที่1ก่อนเลย สูตรที่1เนี่ยใช้หลักแสน1ครั้ง หลักสิบ4ครั้ง หลักสิบ ท้าย2ตัว1ครั้งหลักหน่วยหน้าที่1 1ครั้งหลักร้อยหน้าที่2 3ครั้งแล้วก็ หลักร้อยท้ายที่1 1ครั้งบวก7ค่าคงที่ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งเขียนไว้ข้างบนนะครับ3บวก2ได้5 5บวก2ได้7 7บวก1ได้8 8บวก0ได้8 8บวก4ได้2 2บวก7ได้9นะครับ หาได้9ตรงนี้นะตรงนั้น9บวก1ได้0 0บวก1ได้1 1บวก2ได้3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก1ได้7นะ งวดที่86 9 0 1 3 4 5 6 7ผลออก0 4 1หลักหน่วยได้เลข1นะ ส่วนนี้เป็น8ตัว สูตรที่2กับ3เป็น7ตัวนะ งวดถัดมาได้7งวดได้8 6 7งวดถัดมาออก0 6ได้6งวดถัดมา6 2ได้2นะงวดถัดมาได้6 5ได้5งวดถัดมาออก9 6 2ได้2งวดถัดมาออก4 0 4 4ได้4งวดถัดมาออก2 2 1ได้1งวดถัดมา8 4 3ออกได้3งวดถัดมาออก8 6 3ได้3งวดถัดมาได้2 0 9 6 2 0 9ได้9ถัดมาได้7ออก7 9ได้9อีก7 0 0ก็ได้0 3 7 7ก็ได้7 8 9 4ก็ได้4งวดที่ผ่านมา อันนี้วันที่ผ่านมาผมก็ ทำสูตรปกตินะของเขาเนี่ย ไอ้ทั้งสองทั้ง ไอ้นี้เลยนะ01 02เนี่ย คือผมทำสูตรเหมือนกันนะทำออกมาเปรียบเทียบตัวเลขอ่ะ คือปกติเลยทำเนี่ย ไม่ได้เพิ่งมาทำนะนี่ครับคือผมทำมาทั้งวันอยู่แล้วของเขาแค่ไม่ได้ลงแล้ววันนี้ก็มาคัด เอามาลงให้ท่านผู้ชม นะครับ ส่วนสูตรที่3นี่ก็คือ ถ้าใครดูช่องผม จะคุ้นตาอยู่แล้วเพราะว่าผมลงวันที่แล้วก็ลง ตลอดนะ ส่วนนี้ เลข7ตัวก็สายแข็งดีเหมือนกัน ครับ ต่อมาสูตรที่2เลย สูตรที่2ใช้หลักแสน2ครั้งหลักพัน1ครั้งหลักสิบหน้าที่1 1ครั้งหลักหน่วยหน้าที่2 8ครั้งหลักร้อยหน้าที่ท้ายที่1 1ครั้งหลักสิบท้ายที่1 2ครั้งหลักหน่วยท้าย ที่1 1ครั้งบวกค่าคงที่6บวก7ได้3 3บวก3ได้6 6กับ8ได้4 4กับ4ได้8 8กับ4ได้2 2กับ1ได้3 3 6ได้9นะครับได้9นะครับ ถูกต้อง9บวก2ได้1 1บวก1ได้2 2บวก2ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก1ได้7นะครับ ผลออกมา0 4 1นะครับได้เลข1นะ ต่อมาออก8 6 7ได้7ต่อมาออก6 0 6ได้6ต่อมาและ6 6 2ได้2นะ ล่าสุดก็คือออก8 9 4ก็ได้4ตาม ย้อนหลัง วันนี้ให้ผู้ชม ลงให้ผู้ชม เอาไปใช้งานกัน เขาจะ นิสัยเหมือนเดิมหรือไม่ก็ไม่รู้ได้เนาะ สูตรที่3ไปเลย สูตรที่3เนี่ย ก็ขึ้นตามอยู่แล้วสมาชิกที่เข้ามาในช่องก็เดี๋ยวให้ดู ใช้หลักหมื่น5ครั้งหลักร้อย3ครั้งหลักหน่วย1ครั้ง หลักหน่วยท้าย2ตัว1ครั้งหลักร้อยหน้าที่1 2ครั้ง หลักหน่วยท้ายที่1 2ครั้งหลักร้อยท้ายที่2 1ครั้งหลักหน่วยท้ายที่2 2ครั้ง สูตรนี้ไม่มีค่าคงที่นะ0บวก9ได้9 9บวก6ได้5 5บวก1ได้6 6บวก6ได้2 2บวก2ได้4 4บวก6ได้0 0บวก6ได้6นะครับได้6ถูกต้องนะ6บวก2ได้8 8บวก1ได้9 9บวก2ได้1 1บวก1ได้2 2บวก2ได้4 4บวก1ได้5นะครับ ได้6 8 9 1 2 4 5ผลออก0 4 1ก็ได้1ถัดมาได้7ถัดมาก็ได้6นะครับถัดมาได้2นะครับ งวดล่าสุดที่ลงไป ในคลิปวิดีโอ ล่าสุดก็6 8 9 1 2 4 5นะครับ ก็เขาเดินปกติก็เลยเอาที่เดินปกติทั้ง3สูตร มา ชนกันดูสิวันนี้ว่าจะได้เลขอะไร จะได้กี่ตัวนะเนี่ย นะครับก็คือตัวนี้ โอเคนะเรามาเริ่มกันเลย เริ่มที่สูตรที่1เลยนะ8บวก6ได้4 4บวก5ได้9 9บวก9ได้8 8บวก5ได้3 3บวก7ได้0 0บวก7ได้7นะครับตัวนี้7นะครับ เอาอีกครั้งได้7นะ8บวก6ได้4 4บวก5ได้9 9บวก9ได้8 8บวก5ได้3 3บวก7ได้0 0บวก7ได้7นะครับโอเคต้องนะ7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9 9บวก2ได้1 1บวก1ได้2 2บวก1ได้3บวก1ได้4แล้วก็บวก1ได้5โอเคนะ7 8 9 1 2 3 4 5 ต่อไปสูตรที่2ครับ6บวก8ได้4 4บวก3ได้7 7บวก0ได้7 7บวก7ได้4 4บวก6ได้0 0บวก1ได้1 1บวก6ได้7นะอีกครั้ง6กับ8ได้4 4กับ3ได้7 7กับ0ได้7 7กับ7ได้4 4กับ6ได้0 0บวกได้1 1บวก6ได้7ถูกต้องนะ7บวก2ได้9 9 0บวก2ได้2โอเคบวก1นี่3 4 5ครับเป็น7ตัวนะครับสูตรที่2ต่อมาสูตรที่3 5บวก4นะครับตัวนี้ได้9 9บวก4ได้3 3บวก4ได้7 7บวก2ได้9 9บวก2ได้1 1บวก6ได้7 7บวก2ได้9อีกรอบนะ5กับ4ได้9 9กับ4ได้3 3กับ4ได้7 7กับ2ได้9 9กับ2ได้1 1กับ6ได้7 7กับ2ได้9ถูกต้องนะ ตัวนี้บวก2 1 2 1 2 1นะ9บวก2ได้1 1บวก2ได้3 9บวก2ได้1 1บวก1ได้2กัน1บวก1ได้2 2บวก2ได้4 4บวก1ได้5 5บวก2ได้7 7บวก1ได้8 9 1 2 4 9 1 2 4 5 7 8โอเค ก็สูตรที่3ก็คือสูตรนี้9 1 2 4 5 7 8นะ มาดูตัวชนกันว่าทั้ง3สูตรมันชนกันกี่ตัวแล้วก็จะเป็นเลขเด่นที่จะมาได้ เหมือนงวดที่ผ่านๆมาไหมของ3สูตรเนี่ย7นะครับ7ชน3สูตรเลยนะ7หรือ7ต่อมาเลข8ครับเลข8 2สูตรนะเลข9เลข9 3สูตรนะ ต่อมาเลข1 1 2สูตรนะ เลข2 2 3สูตรนะ ต่อมาเลข3 3 2สูตรเนาะ4 3สูตร ต่อมาเลข5ก็3สูตรนะครับ ชนกัน5ตัวนะครับ ถือว่าเป็นเลขเด่นหลักหน่วยบน5ตัว ได้เลข7 9 2 4 5ก็คือ2 4 5 7 9นะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ เป็นข้อมูลแนวทางนะครับ ในการ ที่เราจะเอาไปพิจารณากันต่อถึงเส้นทางของตัวเลขที่จะเดินมันจะเดินต่อหรือไม่แต่ถ้าเดินต่อทั้ง3สูตรมันก็ อยู่ใน5ตัวนี้ หาแล้วเราก็ไปหา สูตรอื่นๆมาตัดดูหรือชอบตัวไหนก็ว่ากันไปนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวขอจบเป็นแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ